น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
An ally has been defeated.
ตั้งตีความ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแล้ววันนี้ก็ คอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือเปล่านะ <laughs> ตัวป่ามีเยอะแยะไม่เอามา เอาเราเรียกมาป่าว่าจะไม่อัดนะตอนแรกแต่เจออย่างนี้ขอซะหน่อยแล้วกัน เจอ Zephys เวเลสแก๊กนะครับผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรก็เลยเอา Lubu มา เจอพวกนี้ต้องใช้ fighter นะอย่าไปเอา assassin มา off มันจะสู้ไม่ได้นะครับไปลุยตานี้น่าจะสู้ได้อยู่ เรามีคิกซี่ฮะ mage สามัญประจำ rank ใครเห็นก็ว่าตายนะผีเสื้อทำลายล้าง1 skill 1 kill แรงจัด น่าจะไม่มีปัญหาอ้าว พูดถึงก็มาเลย ping สวยแล้ว ping ตั้งแต่ต้นเกมด้วย
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงนั้น
จะไหวไหมเนี่ยทั้งเกมเนี่ยขออย่า ping ตอนบวกแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
มันชอบ ping ตอนบวกเนี่ยชิบหายละ ยืนดูสัญญาณเน็ตกัน <laughs> เกิดมันกระตุกนี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเน็ตนะ ไม่รู้จะช่วยหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้น งั้นต้องให้เวเลสมาเล่นก่อนนะไง
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
มาน่าจะโอ้โหโอ้ โอ้ย
การต่อสู้ของข้า
หนักไปโอ้ยไปหมดแล้วคลิปกูอ้าว
ปกป้องลี
โอ้ค้างเลยแล้ว เอ้า
First blood.
What
ป้อมเลน
อะไรวะเนี่ย
ถูกโจมตี
โอ้ตายละเปลี่ยนเน็ตแป๊บ
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ปกติละ มึงกล้าพูดว่าปกติอะ
ถูกโจมตี
ปิงจนค้างไปเลยอะเมื่อกี้
ถูกโจมตี
เฮ้ยทำอะไรอะเห็นนะเว้ย โอ้โหเลือดน้อยซะด้วยแสดงว่ามึงไม่กลับบ้านใช่ไหม
วีรบุรุษนั้น ต้องการให้คนรอบข้างคนเท่านั้นเอง
ขออนุญาตลาดนะครับ มาเร็วรอเลี้ยวช่วยตี <laughs> รอเลี้ยวป่า ไม่ทำตามใครมาเนี่ยมันก็พอได้นะพูดถึงถ้าลองมานั่งคิดดูอะคือรอเลี้ยวป่ามันได้ buff ฟ้าไงมันลด cooldown ไง รอเลี้ยวจะเก่งได้มันต้องมีลด cooldown แต่ตัวป่ามันไม่ใช่แค่เอามาลด cooldown ไง กลายเป็นว่าเราเอา Lubu มานี่ไม่ได้แค่สู้ฝั่งตรงข้ามนะเอามาช่วยรอเลี้ยวด้วย อ้าวนี่ก็กระตุกจังเลย เดี๋ยวก็ ping อีกโอ้โหนั่นไง โอ้ยเรียบร้อยเลนบนโดนป่าแก๊งนะ ป่าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย <laughs> มาทำไมเนี่ย เอามาไหนๆก็มาแล้วมาเอา dark หน่อย โอเค ที่จริงเราต้องเอามังกรแต่ไม่เป็นไร มามึงจะ ping อีกไหมเนี่ย ping อีกรอบนี้นี่คือโอ้โหแพ้เลนเวเลสแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่พอได้อยู่ เอา ulti เฮ้ยกด ulti ไม่ออกเฮ้ย ulti กดไม่ออกโอ้โหเดินค้างด้วยเอาเข้าไปโอ้โห เสียหายเสียหายอย่างหนัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยคิกซี่มา สวยเพื่อนเอารอเลี้ยวก็มาเฮ้ยดีนะมีเพื่อนมาช่วยแต่ข้างบนมันโดนฆ่ากันยับเลยอะไปช่วยบ้างก็ดีนะ
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
โอ้รอเลี้ยวมันไม่กลับเลยว่ะมันกาเอาคลิปเราด้วยนะมาได้มึงไม่เดินกูเดินเอง มาเวเลส
Has been defeated.
สวยไม่สนใจหรอกปิงไม่ปิงกูมีคิกซี่ ขอแค่ไม่ปิงเท่านั้นแหละก็จะอ้าวเพิ่งพูดไปเองเนี่ยปิงอีกแล้วไปรีบฟาร์มรีบเคลียร์นะเวเลสไม่อยู่ตอนจังหวะนี้แหละโอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เงินน่าจะไล่ๆกันแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
คิดว่าพอสู้ได้แล้วแหละแต่ปัญหาคือมันปิงไงดิ
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
มันติดตรงนี้แหละ
ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์นี้เสร็จแล้วเราไปเติมเลนกลางดีกว่า เฮ้ยบวกกันแล้วเหรออย่าเพิ่งดิรอด้วย อันนี้วงอะไรเนี่ยทำไมเหมือนลูอี้จัง อ๋อรอเลี้ยว
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
ลาดฟ้ามาสักหน่อย
โจมตี
โอ้ไม่ได้
ข้า
เวเรส
จะต้องมีความ
เฮ้ยเราปิงทุกครั้งที่เจอเวเลสเลยนะ มึงยิงเน็ตกูเหรอเวเลสฮะ ชักจะน่าสงสัยแล้วนะ เอาเดินเลยบังคับไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหอันตีมาอย่างนี้กล้าขนาดนี้เลยเหรอฮะ เออฟิกเกอร์หนีไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
แล้ว <laughs> ดูดิ เน็ต ping ไม่พอ creep ยังไม่เป็นใจอีกโอ้โห ยืนหน้าป้อมยังกระจับวางถ้ามึงจะเป๊ะขนาดนี้นะอ้าวฝากด้วยเราเลี้ยว ตีไม่ถึงว่ะ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้นะมั้ง
อาวุธก็ยาวนะแต่ยาวไม่พอ
You have defeated an enemy.
เอออะไรมันจะขนาดนั้น สวยเหลือเกิน
Team has destroyed a tower.
ไปเอา dark ดีกว่า
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปฮะไปดันเลนอื่นบ้างโอ้โหเดี๋ยวนะเพิ่งเห็น
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ทางเรายังไม่ได้ป้อมเลยนี่หว่าเพิ่งได้แค่ป้อมล่างแล้วเลือดป้อมไม่ลดด้วย
ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ชิบหายแล้วเพื่อนมึงจะชนะกับเขาไหมเนี่ยโอ้โหทีมกู ทำไมวะคิกซี่เจอน้องอยู่เข้าไปนี่คือไปไม่เป็นเลยเหรอ
โจมตี ยูเอ
<laughs> แทบจะไม่ใช่ offlane แล้วผมตอนนี้ เป็น roam แล้วเนี่ย แต่ไม่ได้นะต้องเดิน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เฮ้ยรถอย่าเพิ่งแตกอีกนิดเดียวพี่ก่อนโอ้ไม่ทัน ไปดิอาดูอินขอทีเดียวก็แตกแล้วเนี่ย ไปฮะสเปียร์ลองจินุสกับฟอร์สเคป เซตอมตะออกได้ทุกเกมอะ เฮ้ยเวเล่มันนิ่งว่ะ
โจมตี
อย่างนี้เซต
เวเรส
เอ้ยนิ่งจริงหรือเปล่า กูเจอมึงทีไรนี่กูปิงตลอดเลยนะเฮ้ยมันนิ่งจริงว่ะ ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะที่ปิงขึ้นเนี่ย ก็ไม่เห็นคนอื่นมันบ่นกัน อะไรก็ไม่รู้ สงสัยอยู่ในช่วงแข่งมั้งตอนนี้ แข่งทีไรเซิร์ฟเน่าทุกทีเลย จริงตอนแรกผมนึกว่าเวเลสมันยิงเน็ตผมแล้วนะ เจอหน้ามันทีไร ping ขึ้นตลอดเลยอะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่เวเลสมันอาจจะทำก็ได้นะ ไม่รู้เลย เฮ้ยโอ้โหดึงปาฏิหาริย์เหรอได้ดิ เดี๋ยวกูจะมอบความสิ้นหวังให้ โอ้ยโอ้โห มันกาลัดหน่อๆเลยนี่ว่าไอ้นี่ โอ้โหว่ะกินนิ่มเลยอ่ะ น่าจะได้กลางแล้ว โอเค
Destroyed a tower.
ไปฮะกลับไปล่างดีกว่า นี่ก็ป้อมล่าง โอเค มาเลือดน้อยแล้วกลับบ้านดีกว่า
การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความ
หาที่วาร์ปดีๆเอ้ยเดี๋ยวนะ เอา dark เลยดีกว่าอ่ะกด ulti เลยแล้วกันเด้งเลือดไปเลย
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
An enemy has been defeated.
โอเค นี่เอาฟ้าต่อด้วยเอามาหิต <laughs> ขอแล้วกันนะสลิม buff ฟ้าจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวแทงให้
An enemy has been defeated. Double kill.
อ่ะทีนี้น่าจะต้องกลับบ้านจริงแล้วแหละเลือดไม่มีแล้วโอ้สลิมตายโอ้
Your team has destroyed a
เฮ้ยตัวดันบ้านตายจบเลย ดันล่างไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ถอย
ไม่ได้ทางมันมากันแล้วไปกลับบ้านดีกว่า มันบวกกันไวเหรอวะน่ะ carry กับ mage ไม่อยู่นะ
ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
เฮ้ยเอาวะหรือว่ารอเลี้ยวป่ามันจะโชว์อภินิหารแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้นี่ร้านแน่นอน เฮ้ยคิกซี่ไปถึงทันนะได้คิวด้วย เฮ้ยเอาวะมาแล้วรอเลี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวดิมึงจะฆ่ากันหมดเลยเหรอ รอกูด้วยกูอยากฆ่ามั่งมี Zephys ป่ะเลือดมันเยอะอยู่นะ ไม่ต้องคิดแล้วจังหวะเนี้ยต้องได้คิว นี่แน่ อันแน่มาทำเป็น execute รอบนี้มึงไม่ได้กินกูหรอก อย่ามาทำเอสปอร์ตคีรัส ถึงว่าสลิมกูโดนรัวๆเลยมันไม่กัน carry อ่ะ บายสวยงาม เป็นไงบ้างฮะ Lubu ก็เกมนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะพูดต้นเกม ping อย่างเดียวเลยอะ สู้เวเลสไม่ได้เลย ที่จริง Lubu มันสู้เวเลสได้นะครับ skill อะไรมันอะแต่ก็นั่นแหละ ping ขึ้นนะ เจออย่างนี้เข้าไปตัวไหนก็แพ้หมดอะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังเล่นได้เล่นดีนะครับตัวนี้ มันไม่ค่อยต้องพึ่งเพื่อนเท่าไหร่อะ แต่สำคัญเลยคือมันเร็วครับแล้วมันก็อึดด้วยตัวเนี้ย ก็นั่นแหละแค่นี้แหละเดี๋ยวมันยาวไปมากกว่านี้แล้วพูดเยอะ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันบาย